สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาพรีวิวจักรยานไฟฟ้ายี่ห้อ mima ซึ่งผมได้ยืมมาจากเพื่อนนะครับ โดยรุ่นนี้ราคาจะอยู่ที่ราว หนึ่งหมื่น ต้นๆนะครับ แต่สำหรับในร้านค้าออนไลน์ เช่น ช้อปปี้ หรือ Lazada จะราคาถูกกว่านี้นะครับ แต่จักรยานจะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งซึ่งคล้ายๆกัน เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก่อนพรีวิวจักรยานไฟฟ้า เดี๋ยวเรามาชมรอบๆจักรยานไฟฟ้ากันก่อนนะครับ พร้อมแล้วเรามารับชมพรีวิวจักรยานไฟฟ้ากันได้เลยนะครับ สำหรับสภาพโดยทั่วไปของจักรยานไฟฟ้านะครับ จากการจับและเคาะดูงานประกอบและพลาสติกแข็งแรงทนทานดีนะครับ ส่วนโครงเหล็กนะครับ ก็เป็นโครงเหล็กขนาดใหญ่นะครับ สามารถรองรับน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กิโลกรัม โช้คด้านหลังเป็นโช้คคู่นะครับ เป็นโช้คสปริง โช้คด้านหน้านะครับ เป็นโช้คคล้ายโช้คมอเตอร์ไซค์เลยนะครับ สำหรับกุญแจนะครับ ร้านค้าให้มาสามดอกนะครับ เป็นกุญแจธรรมดาสองดอก และกุญแจรีโมทหนึ่งดอกนะครับ ต่อไปมาดูหน้าปัดของรถจักรยานไฟฟ้านะครับ จะเป็นหน้าปัดแบบ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ โดยหน้าปัดจะแสดงขนาดความจุของแบตเตอรี่ ความเร็วของรถ และระยะทางที่เราขับนะครับ ในส่วนของแฮนด์รถด้านซ้ายจะประกอบไปด้วย ปุ่มไฟเลี้ยว ซ้ายเลี้ยวขวา ปุ่มไฟสูงต่ำ และปุ่มแตรนะครับ ส่วนทางด้านขวาเป็นปุ่มเกียร์ ประกอบด้วยเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง แล้วก็เกียร์สามนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ติดมากับรถนะครับ ก็จะมีกระจกมองข้างซ้ายขวา ในส่วนของด้านหน้าจะเป็นตะกร้าใส่ของ ส่วนเบรกนะครับ ด้านหน้าจะเป็นดัมเบรก และด้านหลังก็เป็นดัมเบรกเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนเบาะของจักรยานไฟฟ้าจากที่จับดูจะเป็นหนังเทียม ทั้งเบาะคนขับและก็คนซ้อนนะครับ นอกจากนั้นในส่วนของด้านหลังยังมีพักเท้าติดมาให้ด้วย ต่อไปมาดูแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่จะอยู่ที่ท้องรถนะครับ โดยเราจะใช้กุญแจเดียวกันกับกุญแจรถนะครับในการไขออกมา แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ โดยปกติจะไม่สามารถถอดออกมาชาร์จด้านนอกได้นะครับ แต่สำหรับใครที่ต้องการจะถอดออกมา สามารถขันน็อตนะครับ สี่ตัวนี้ออกมานะครับ และสามารถยกออกไปชาร์จด้านนอกได้นะครับ โดยชาร์จกับไฟบ้านทั่วไปได้นะครับส่วนการชาร์จโดยปกติของจักรยานไฟฟ้าคันนี้นะครับ จะมีที่ชาร์จอยู่ด้านหลังของจักรยานไฟฟ้าบริเวณเบาะคนซ้อนนะครับต่อไปเรามาทดสอบไฟเลี้ยวกันนะครับ โดยไฟเลี้ยวคันนี้จะมีทั้งไฟเลี้ยวหน้าและไฟเลี้ยวหลังนะครับ เมื่อกดไฟเลี้ยวนะครับ จะแสดงตรงหน้าปัดของรถนะครับสำหรับไฟหน้าและไฟหลังจะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี ทั้งไฟหน้าและไฟหลังนะครับต่อไปมาดูล้อของจักรยานไฟฟ้าคันนี้นะครับ เป็นล้อขนาด สิบ นิ้วนะครับ โดยมีมอเตอร์ให้กำลังไฟที่ สี่สิบแปด โวลต์ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ ส่วนกล่องแปลงไฟฟ้าของจักรยานคันนี้จะอยู่ที่ด้านท้ายของจักรยานไฟฟ้าบริเวณที่นั่งของคนซ้อนนะครับ ส่วนขาตั้งของจักรยานรุ่นนี้จะให้มาทั้งขาตั้งเดี่ยวและขาตั้งคู่จากนั้นเรามาทดสอบความเร็วนะครับ โดยการบิดคันเร่งดูนะครับ ว่าความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ จากการบิดคันเร่งดูนะครับ ความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ราวๆ สามสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งเป็นความเร็วจากหน้าปัดของรถเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาบิดคันเร่งดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ว่าความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้สูงสุดแล้วนะครับ อยู่ที่ราวๆ สามสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตามเข็มหน้าปัดนะครับ เดี๋ยวผมจะขับจริงให้ดูนะครับ แต่เป็นการขับระยะสั้นๆนะครับ เพื่อทดสอบรถเท่านั้นนะครับ โดยที่ไม่ได้จับความเร็ว สำหรับคลิปพรีวิวจักรยานไฟฟ้ารุ่น mima ก็ขอจบการพรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับรายละเอียดของรถ และร้านค้าออนไลน์ซึ่งมีจักรยานไฟฟ้าคล้ายๆกัน เดี๋ยวผมจะลงไว้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณที่รับชม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ